คนที่ไม่เชื่อใจมักจะว่ายทวนคลื่นใต้น้ำ เหนื่อย ท้อ และคิดว่าชีวิตไม่เป็นธรรม แต่ความจริงคือชีวิตพยายามพาเขาไปยังจุดที่เหมาะสม เขาแค่ไม่ยอมไปเอง 3. คุณไม่ได้ไว้ใจผู้อื่น แต่ไว้ใจการมีอยู่ หลายคนบอกว่าฉันเชื่อใจใครไม่ได้อีกแล้ว เพราะเคยถูกหักหลัง แต่ osho ตอบว่า ความเชื่อใจที่แท้จริงไม่เคยถูกทำลาย เพราะมันไม่เคยผูกไว้กับใครตั้งแต่แรก ความเชื่อใจแบบ osho คือการยอมให้ตัวเองตกอยู่ในความไม่รู้ และรู้ว่าจักรวาลนี้ไม่ได้อยู่ตรงข้ามกับคุณ แต่กำลังสื่อสารกับคุณอยู่เสมอ แม้กระทั่งผ่านความเจ็บปวด 4. ความกล้าคือรากของความเชื่อใจ osho พูดชัดว่าการจะเชื่อใจไม่ใช่เพราะคุณแน่ใจ แต่เพราะคุณกล้าที่จะไม่ต้องแน่ใจอีกต่อไป คุณกล้าอยู่กับความเงียบ กล้าอยู่กับความเปลี่ยนแปลง กล้ายอมรับว่าฉันไม่รู้อะไรเลย และนั่นไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของเสรีภาพ 5. ความเชื่อใจเท่ากับยอมให้ชีวิตนำทาง ลองนึกถึงต้นไม้ต้นหนึ่ง มันไม่ได้เลือกแสงแดดหรือฝน มันแค่ยืนอยู่ตรงนั้น และปล่อยให้ชีวิตเข้ามาหามัน คนที่เชื่อใจคือคนที่ยืนอยู่กับความเป็นจริง ไม่เร่ง ไม่ต้าน และเพราะแบบนั้นเอง เขาจึงได้รับทุกอย่างที่ควรได้ในเวลาที่เหมาะสม